ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง AS และก็ NA นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น AS นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ บทที่5ด่านที่2นะครับ ไอเทมนะครับก็จะเป็น rate 50โล่แล้วก็เลือดนะ ที่ผมเปลี่ยนเป็นชำระล้างนะครับเพราะว่าทดลองจะล้างโล่นะครับ ตัวชำระล้างนะครับ ไว้ล้างล็อกขานะครับเมื่อเกิดล็อกขาคู่นะ ด่านนี้นะครับไม่ได้ยากนะครับง่ายๆนะทำ damage อย่างเดียวครับ นี่ไงครับมันล็อกขานะ เดินชิดมุมหน่อยนะครับกด rate 50ยิงปกติเลยนะ ห่างๆกันนิดนึงนะครับ ยิงปกติเลยนะ damage เบาจัดเลยนะครับคนนี้นะ กด50 rate แล้วก็โล่นะครับ เผื่อบอสซ้ำเรานะ นี่ไง สวยครับ พาวได้เลยนะ แล้วก็กดโล่ด้วยนะครับ กด50พาวแล้วก็โล่นะครับ เผื่อ turn หน้าบอสจะทำ damage นะ turn หน้านะครับบอสจะสร้างโล่ขึ้นมานะครับ turn นี้นะครับบอสสร้างโล่ขึ้นมานะครับถ้ามีเลือดก็เติมเลือดเลยนะอันนี้เราทดลองเนี่ยครับสรุปนะครับล้างโล่ไม่ได้ ยิงปกตินะ หรือไม่ก็กดผ่านนะครับ ถ้ามีชาร์จก็กดชาร์จได้นะ turn หน้านะครับโล่หายนะ จริงๆเราก็พาวได้นะแต่ขี้เกียจนะครับ บอกแล้วครับด่านนี้ไม่ยากนะ บอสทุบแรงอยู่นะ พาวเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับด่านนี้นะ ไม่มีเทคนิคพิเศษนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ผ่านแล้วนะ ง่ายมากๆนะครับด่านนี้